Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
Cando paṇṇaraso yathā เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ Maṇi jotiraso yathā เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี
Ayañca kho dakkhiṇā dinnā.
ก็ทักขิณานุปาทานนี้ และอันท่านให้แล้ว Saṅghaṃ bhikkhu patiṭṭhitā ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ Dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูล แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น ตลอดกาลนานตามฐานะ So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito. ญาติธรรมนี้นั้น ท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว Petāna pūjā ca katā uḷārā. และบูชาอย่างยิ่ง ท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลาย ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว Balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ. กำลังแห่งท่านภิกษุทั้งหลาย คือว่าท่านได้เสริมให้แล้วด้วย Tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ด้วยบุญไม่น้อย ท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ